สวัสดีค่ะ ปูเป้ตะลุยสวนวันนี้มาแล้วค่ะ พี่อยู่เชิญแนะนำตัวเลยค่ะค่ะ
ที่วัดห้วยข้ามนะคะ อยู่อำเภอเหนือคลองค่ะ เป็นเคสแรกค่ะ วันนี้มาใส่อาหารปุ๋ยปาล์มค่ะ
ค่ะ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยเห็นไหมคะ ก็คืออ่านก เขาเรียกว่านกตัวผู้ต้นอื่นเลยนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณของสวนปาล์มนะคะ อ่าที่ภายในวัดห้วยครามนะคะ ก็คือนกตัวผู้เขาจะเยอะมากไอ้โคนต้นนะคะ ต้นปาล์มเพราะว่าต้นปาล์มเขาไม่มีรากแก้วนะคะ เราก็เลยต้องโรยโคนต้นปาล์มนะคะ อันนี้บริเวณ อ่าสวนปาล์มนะคะ สวนปาล์มที่วัดห้วยครามนะคะ พี่อยู่พี่อยู่ไปโซนนู้นไหมเราจะไม่ได้หลงไงคะ เพราะว่าเราโรยเองทุกพื้นที่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ โอ้ เห็นไหมคะเขามีนกตัวตัวผู้ อ่า นู่นเห็นอันนี้ ทั้ง ทั้งต้นเลยนะคะ อันนี้คือนกตัวผู้หมดเลยเห็นไหมคะ อ่าต้นปาล์มปาล์มกระเทยอ่ะต้นนี้นะคะ อ่า สามช้อน ค่ะ ดูนะคะ ปาล์มต้นนี้นะคะ เป็นนกตัวผู้เห็นไหมคะ นี่ ตัวแปลงนี้ แปลงนี้นกตัวผู้เยอะมากเลยค่ะ ปาล์มกระเทยอะค่ะ แปลงนี้นะคะ นี่เราลงพื้นที่จริงที่วัดห้วยครามนะคะ ก็คือจะมีปาล์มกระเทยหลายต้นมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นู่นเห็นไหมคะ
น้อยเดียวหมดเลยเนาะ
หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาที่บ้านเห็นไหมคะ นี่คือต้นปาล์มกระเทยนะคะ นี่ก็ปาล์มกระเทย น่าจะปาล์มกระเทยทั้งสวนเลยอ่ะนะคะก็ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันอีก อี พี ถัดไปนะคะ ไหนจิ้วนิ้ว <laughs> นี่ค่ะพี่ยูนะคะ นี่ปาล์มกระเทย โอเค อืม